วันนี้เวลา 19:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่ต์เรื่องสวอนเลคโดยคณะบอลชอยบัลเล่ต์จากสหพันธรัฐรัสเซียเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 อันเป็นการแสดงเปิดงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 26 โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่ต์ชุดพิเศษประกอบเพลงพระราชนิพนธ์สายฝนและทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่ต์เรื่องสวอนเลคโดยคณะบอลชอยบัลเล่ต์จากสหพันธรัฐรัสเซียและเป็นการแสดงครั้งแรกในประเทศไทยโดยคณะบัลเล่ต์ที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดในโลกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2319 ณ กรุงมอสโกและจัดการแสดงบัลเล่ต์เรื่องสวอนเลคเมื่อปี 2420 เป็นการประพันธ์ดนตรีของคีตกวีระดับตำนานปีออต อิลิช ไชคอฟสกี้และเป็นบัลเล่ต์เรื่องที่ได้รับความนิยมสูงสุด การแสดงในประเทศไทยครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซียที่เห็นความสำคัญของการเพิ่มพูนความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและสหพันธรัฐรัสเซียทางด้านศิลปวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนาน มหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพเริ่มเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2542 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบและสร้างชื่อเสียงให้กรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางการแสดงศิลปวัฒนธรรมของเอเชียรวมทั้งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในการท่องเที่ยวความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเศรษฐกิจและการให้บริการทางสังคมโดยปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 กันยายน ถึง 20 ตุลาคม 2567 ประกอบด้วยการแสดงบัลเล่ต์การเต้นร่วมสมัยและการแสดงโอเปร่าจากฝรั่งเศส รัสเซีย ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร อิสราเอล อุซเบกิสถาน อิตาลี และจีน หลังจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญช่อดอกไม้มอบให้แก่วาทยากรและผู้แทนนักแสดง เวลา 17:20 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพพลเรือเอกหม่อมเจ้าปู่สารสวัสดิวัฒน์ โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จในการนี้ด้วยพลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์ประสูติเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2472 ทรงเป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์ประสูติแต่หม่อมเร่และทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช หลังทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนคาเบรียนได้ทรงเข้าศึกษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและทรงได้รับประกาศนียบัตรชั้นสูงวิทยาศาสตร์การแพทย์สาขารังสีวิทยาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ทรงเข้ารับราชการเป็นนายแพทย์ประจำกองรังสีโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ารองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านายแพทย์ประจำสำนักกองบัญชาการทหารสูงสุดและนายแพทย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพกรมแพทย์ทหารเรือ โดยปี 2534 ทรงเป็นราชองครักษ์พิเศษต่อมาทรงได้รับพระราชทานพระยศพลเรือเอกเป็นกรณีพิเศษและแต่งตั้งเป็นนายทหารพิเศษประจำกองบังคับการกรมทหารราบที่ 3 รักษาพระองค์กองนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินพลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารเสด็จไปทรงงานพิธีเนื่องในโอกาสต่างๆอาทิในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ทรงเป็นพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์แรกที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกที่พระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทรงกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกด้วยถ้วยศิลาจารึกพุทธคาถาเป็นทิศแรกคือทิศบูรพาขณะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งอาจทิศอุทุมพรราชอาสน์ นอกจากนี้ยังทรงปฏิบัติกรณียกิจแทนพระองค์ในหลายโอกาสโดยทรงสมรสกับหม่อมนวลศรีสวัสดิวัฒน์ณ อยุธยามีบุตรธิดา2 คน พลเรือเอกหม่อมเจ้าภูสารสวัสดิวัฒน์สิ้นชีพตักใสด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2567 สิริชันษา 94 ปี อันหนึ่งเมื่อเวลา 9:46 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลออกเมรุพระราชทานเพลิงศพพลเรือเอกหม่อมเจ้าภูสารสวัสดิวัฒน์ณศาลาบรรณรัศภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามพลเรือเอกหม่อมเจ้าภูสารสวัสดิวัฒน์ทรงนำวิทยาการด้านรังสีวิทยามาใช้ตรวจวิเคราะห์และวินิจฉัยอาการป่วยและทรงนำเครื่องมืออัลตราซาวด์มาใช้เป็นครั้งแรกในประเทศไทยทำให้วิทยาการด้านนี้เป็นที่รู้จักแพร่หลายและทรงเป็นประธานกรรมการมูลนิธิหลายองค์กรได้แก่มูลนิธิเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมูลนิธิบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีมูลนิธิชีวิตพัฒนาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และชมรมอัลตราซาวด์ทางการแพทย์แห่งประเทศไทย วันนี้เวลา 20:21 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายาในพระสังฆราชูปถัมภ์อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โดยจัดตั้งชมรม To Be Number One มา 15 ปีดำเนินกิจกรรมที่เน้นความต้องการและการมีส่วนร่วมของสมาชิกได้เข้าร่วมประกวดเยาวชน ต้นแบบเก่งและดี To be number one ทุกปี และเข้ารอบระดับประเทศรุ่นที่ 12 ส่วนศูนย์เพื่อนใจจัดกิจกรรมเช่นสอนเต้น cover dance แก้ปัญหาพัฒนา EQ ด้วยกิจกรรมกลุ่ม โดยนำเสนอกิจกรรมเด่นได้แก่ ผลิตภัณฑ์จากบัว เนื่องจากพื้นที่ทำนาบัว จึงได้นำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ ส่วนน้อยในขวดแก้ว พวงกุญแจจากฝาขวดพลาสติก โปสการ์ดสีน้ำนครปฐมบ้านเราใช้สีธรรมชาติเช่น สีเหลืองของดอกจากต้นทรงบาดาล ต้นไม้ประจำโรงเรียน ระบายสีเป็นรูปสถานที่สำคัญของจังหวัด และวิถีชีวิตรอบตัว ประดิษฐ์เครื่องประดับนาฏศิลป์จากวัสดุเหลือใช้เช่นกระป๋องน้ำอัดลม และกระดาษช่วยลดค่าใช้จ่าย จากนั้นทรงติดตามการดำเนินโครงการ To be Number One ซึ่งปัจจุบันเป็นจังหวัด To be Number One ระดับเงินปีที่ 1 มีสมาชิก 149,604 คน มีชมรม To be Number One 391 ชมรม ศูนย์เพื่อนใจ 177 แห่ง มีผลงานชมรม To be Number One ประกอบด้วยระดับเพชรปีที่ 4 ได้แก่ บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ระดับต้นแบบเงินได้แก่ ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนหญิงบ้านปราณี ระดับเงินปีที่ 1 ได้แก่ ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนสิรินธรระดับดีเด่นได้แก่บริษัทอินโดรามาโพลีเอสเตอร์อินดัสทรีจำกัดมหาชน เรือนจำกลางนครปฐม รวมทั้งศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านมุทิตา ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินแก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One จากนั้นพระราชทานคำแนะนำในการปฏิบัติตนแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครปฐม ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านมุทิตา ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านอุเบกขา ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนสิรินธร และศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนหญิงบ้านปราณีทรงขอให้สมาชิกมีจิตใจเข้มแข็งและมีเป้าหมายในชีวิต ปฏิเสธยาเสพติดเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดี พร้อมกับพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากโรงเรียนในจังหวัดนครปฐมทรงขอให้สมาชิกทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดตั้งใจเรียนเพื่อดูแลพ่อแม่ได้ในอนาคต โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายาเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียน 1,947 คน พร้อมกันนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One โดยทรงร้องเพลงเก่งและดี To be Number One ร่วมกับเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ 14
วันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2567 เวลา 15:32 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังทำเนียบเอกอัครราชทูตณกรุงปารีส ส่งร่วมกิจกรรมเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับชุดไทยและผ้าไทย Majestic ชุดไทย Pass to UNESCO Intangible Cultural Heritage เป็นวันที่ 2 ซึ่งมีพระดำริให้สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นคณะผู้แทนถาวรไทยประจำยูเนสโก จัดขึ้นเป็นแห่งแรก เพื่อเผยแพร่ชุดไทยและผ้าไทย อันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทย ให้เป็นที่รู้จักต่อนานาชาติ โดยประเทศไทยได้ประกาศขึ้นบัญชี ชุดไทยพระราชนิยม เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติ ในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2567 และคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ ให้เสนอรายการชุดไทย ความรู้ งานช่างฝีมือ และแนวปฏิบัติ การแต่งกายชุดไทยประจำชาติ เป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ต่อองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม แห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2567 โดยมีนายโดฟลินหัวหน้าฝ่ายความสัมพันธ์ระหว่างรัฐสมาชิกยูเนสโก นางซูซาน สแนนเจอร์ หัวหน้าหน่วยมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ยูเนสโก ผู้แทนพิพิธภัณฑ์กิมเม่ ผู้แทนพิพิธภัณฑ์เกบองรี กลุ่มบริษัทเครือข่าย LVMH รวมทั้งเอกอัครราชทูตไทยณกรุงลอนดอน เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเฮก เอกอัครราชทูตไทยณกรุงโรมและภริยา ตลอดจนเอกอัครราชทูตต่างประเทศ ประจำสาธารณรัฐฝรั่งเศส และสื่อของฝรั่งเศสร่วมงาน จากนั้นทรงบรรยายร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุชาธีรคานนท์คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรื่อง ประวัติและพัฒนาการของผ้าไทย และการแต่งกายชุดไทย ซึ่งมีวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นการแสดงออกทางวัฒนธรรม และการปฏิบัติทางสังคมที่สำคัญของประเทศไทย ที่ปรากฏเป็นหลักฐานทั้งทางโบราณคดี ภาพจิตรกรรมและภาพถ่าย ต่อมาปี 2503 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆ ทรงตระหนักถึงความสำคัญของชุดไทย ในฐานะที่เป็นเครื่องแสดงอัตลักษณ์ ความหลากหลาย และการหลอมรวมทางวัฒนธรรมไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ผู้มีความรู้ด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และประเพณีไทย ร่วมศึกษาค้นคว้าเรื่องการแต่งกายไทยสมัยต่างๆ และออกแบบชุดไทยให้สวยงาม สอดคล้องกับวิถีชีวิตในปัจจุบันทรงฉลองพระองค์ชุดไทยแบบต่างๆ ที่ตัดเย็บจากผ้าไหมไทย และตกแต่งด้วยงานปักประดับอย่างงดงาม รู้จักกันในนามชุดไทยพระราชนิยม ต่อมาได้พระราชทานรูปแบบชุดให้เป็นชุดประจำชาติ มีทั้งหมด 8 ชุด ตั้งชื่อตามหมู่พระที่นั่งองค์ต่างๆ ประกอบด้วย ชุดไทยเรือนต้น ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยอมรินทร์ ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยจักรี ชุดไทยดุสิต ชุดไทยศิวาลัย และชุดไทยจักรพรรดิ สำหรับฝ่ายบุรุษ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงปรับปรุงเสื้อราชประแตนที่มีมาแต่เดิม ให้มีรูปแบบที่คล่องตัว สวมใส่ได้สบายยิ่งขึ้น เรียกว่าเสื้อพระราชทาน ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการอนุรักษ์ผ้าไทย ทรงนำพระประสบการณ์ทำงาน ทรงศึกษาผ้าทอพื้นเมือง และงานหัตถกรรมพื้นบ้านตามภูมิภาคต่างๆ และพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบ รวมทั้งพระราชทานลายผ้า เช่น ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี ผ้าลายกิจนารีรัตนราชกัญญา ผ้าลายดอกรักราชกัญญา ผ้าลายสิริวชิราภรณ์แก่ช่างทอผ้าและผู้ประกอบการ ให้สร้างสรรค์พัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทย ให้มีความทันสมัยและน่าสนใจ เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ภายในงานมีการแสดงแบบชุดไทยและผ้าไทย ที่แสดงให้เห็นถึงการแต่งกายแบบไทยในช่วงเวลาต่างๆ ซึ่งเป็นที่มาของชุดไทยพระราชนิยมในปัจจุบัน ในการนี้ทรงนำผู้บริหารยูเนสโก กลุ่มอุตสาหกรรมแฟชั่น กลุ่มพิพิธภัณฑ์ และเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำสาธารณรัฐฝรั่งเศส ชมนิทรรศการชุดไทยพระราชนิยมและผ้าไทย โดยพระราชทานพระอนุญาตให้เชิญฉลองพระองค์ที่ทรงในโอกาสต่างๆ 4 องค์มาจัดแสดง ซึ่งตัดเย็บโดยนายธีรพันธ์วรรณรัตน์ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์การออกแบบแฟชั่น พุทธศักราช 2562 ได้แก่ฉลองพระองค์ชุดไทยเรือนต้น ตัดเย็บจากผ้าไหมพื้นสีฟ้าปักไหมน้อย ในโอกาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆ ฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมาน ตัดเย็บจากผ้าไหมพื้นและผ้าไหมยกทอง ปักประดับลูกปัด ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับพระประมุข ประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรี และผู้แทนประเทศ ซึ่งเป็นผู้นำเขตเศรษฐกิจและแขกพิเศษ ที่เสด็จพระราชดำเนินและเดินทางมาประเทศไทย เพื่อเข้าร่วมการประชุมเอเปกครั้งที่ 29 ฉลองพระองค์ชุดไทยจักรี ตัดเย็บจากผ้าไหมพื้นและผ้าไหมยกทอง ปักประดับด้วยลูกปัดและเลื่อม เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 3 รอบ 8 มกราคม 2566 และฉลองพระองค์ชุดไทยศิวาลัย ตัดเย็บจากผ้าตาดกรองทอง ปักประดับด้วยลูกปัดและเลื่อม เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 รวมทั้งจัดแสดงชุดไทยพระราชนิยมอาทิ ชุดไทยจักรพรรดิใช้ในงานพิธีเต็มยศกลางคืน ชุดไทยบรมพิมานใช้ในงานพระราชพิธีและงานพิธีกลางคืน ชุดไทยศิวาลัยใช้ในงานพระราชพิธีทั้งเวลากลางวันและกลางคืน ชุดไทยดุสิตใช้ในงานพิธีเต็มยศกลางคืน นิทรรศการการนุ่งห่มสีตามวันแบบชาววังเพื่อให้เกิดสวัสดิมงคล เป็นที่นิยมตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย จนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งการแต่งกายและสีเครื่องแต่งกายหม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิศกุลทรงบรรยายไว้ในหนังสือ บันทึกความทรงจำของหม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิศกุล อาทิ วันอาทิตย์ นุ่งผ้าลายสีลิ้นจี่ห่มแพรสีโศก หรือนุ่งผ้าสีเขียวใบไม้ห่มสีทับทิม วันพฤหัสบดี นุ่งผ้าสีแสดห่มแพรสีเขียวอ่อน หรือนุ่งผ้าสีเขียวใบไม้ห่มสีแดงเลือดนก นอกจากนี้ยังจัดแสดงและจำหน่ายผ้าไทย ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานแนวพระดำริให้ ช่างทอผ้าพัฒนาทักษะ และต่อยอดผู้ประกอบการ จนมีลวดลายที่สวยงามทันสมัย คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ด้วยมีพระประสงค์ในการใช้สีธรรมชาติให้เกิดความสมดุล และรื้อฟื้นภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ตลอดจนนำเสนอต้มยำกุ้งโดยเชฟชาวไทย ซึ่งจะได้รับการพิจารณาให้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโก ในการประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาล ว่าด้วยการสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ สมัยที่ 19 ในช่วงเดือนธันวาคม 2567 โดยต้มยำกุ้งเป็นหนึ่งในอาหารประจำชาติไทย ที่วัตถุดิบและส่วนผสมเป็นพืชสมุนไพรไทย และเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั่วโลก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน